ยัดไปเลยยัด
เออมันลงไป
โอ้ยแม่ ลุยแล้วครับ
เบิ่งน้ำมัน เนี่ยมันเออเนี่ยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับแฟนเพจแก้ว channel ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
โอ้ย
เชฟนิ่มครับ วันนี้จะไป ทำอะไรครับ
ไปจัดการแตนลาม
จัดการแตนลาม
ครับผม
โอ้ภารกิจวันนี้ครับ หลังจากที่เราตัดหญ้า
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าตัด
ถือทางที่ลูกเสือไว้บ่
<laughs> ตัดข้าวนะครับ เสร็จภารกิจคือจะไปแก้แค้นให้ลูกน้องนะครับ
ครับผมมันตอดลูกน้องผมครับ
โอ้
ดูแผลครับดูแผล
โอ้นี่ครับ นี่ครับ
ผมจะจัดการมันผมจะจัดการมัน
พี่แอลครับนี่ครับ
ถือแตนตอดครับ
อยู่นี่อยู่นี่ก็ใช่
ห่วยห่วยห่วยว่าแม่นแนวเรียนตัวนี้
อยู่นี่กระโปงครับอยู่นี่กระโปง
<laughs> ตัวนั้นมันโปอยู่แล้วครับ เอา
ไปแก้แค้นให้ลูกน้องเด้อ
ไปครับ เดี๋ยวสิพาไป
เอาพาไปนำ
แก้แค้น แตนมันกัน เอา ลองมึงครับ
ครับ คอยดูกัน
บรรยากาศดีครับอยู่ตรงไฮตรงหน้า <coughs> นี่ครับ มาตัดเขา
รังของแตนล่าม มันยาว
ครับ
ยาวก่อนที่ว่าแตนล่ามบ่ธรรมดาแต่มันสิโกมจังซี่แต่ว่าแตนล่ามมันยาว มันยาวประมาณเมตรกว่าแล้วมัน ฝักไข่เสร็จมันก็จะ ออกไปหาที่ใหม่
ครับ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิอยู่ในจุดใดแน่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ
ครับ
ฮะ อยู่ไสล่ะผมบ่ฮู้จัก เจ้านี่บ่
ขอบคุณนะครับทีมงาน มาที่จุดหมายครับ
ฮะ นั่นบ่
โอ้ยพุ่น อยู่ข้างลุมไปครับ มันอยู่นี่ครับ เจอแล้วครับ เจอเป้าหมายแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ้าเสียจากไหนบ้านเนี่ย
เผา
ฟันนั่น
ฮะ
เผาแล้วเนาะ
เผาก่อนเดี๋ยวจะไปฟันจะได้ นี่ครับอยู่ต้นตะกบนี่ครับ
นี่นี่นี่
ฮะ
นั่นดิ นั่นฮังหนึ่ง
แต่เราก็คือบ่เห็น
อยู่หม่องตัวที่เขาตัด เห็นบ่อยู่ใต้
อะไร
อยู่ใต้นั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง อยู่ใต้เห็นบ่
เป็นจังได
เตรียมแล่นเด้อ เดี๋ยวผม
สิไปแล่นให้หยัง คือว่าความเสียไผก็สิเผา สิสุม
บ่ สิตีมันซื่อ
ตีมันก็ไล่กัดตัว โอ้ย พ่อใหญ่
ทำลายฮังมัน
ทำลายฮังมันนะ แล้วเฮาไปแล่นไปทางพุ้นเด้อ
แล่นไปทางใด
เดี๋ยวนี้
อยู่ใต้ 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 หมอบลง นั่นๆๆ เออ
ใส่
นี่ โอ้ย อย่าเด้
ฮะ
เดี๋ยว
ง่ามันหักนี่
เออ เดี๋ยว ข่อยสิตีมันแตก
ฮึบ โอ้ย เออ เออ เป็นจังไดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เฮ้ย พี่ พี่ โอ้ย
โอ้ย ฮังไง นี่ดูสภาพฮังเก่าครับนี่
โอ้
เผามันไปแล้วรอบหนึ่งนี่
นี่ครับ เบิ่งฮังเก่าครับ สภาพ
เผาบ่เบิด
มืดได้จังหน่อย
โอ้ อยู่เทิงแม่นเบิดเลย โอ้ย ได้แม่ โอ้ย อยู่ฮังเก่าเสยเลย
โอ้ย พี่ พี่ พี่
เพิ่นหาฮังบ่เห็นบาด แล้วฮังมัน
ฮังมันโลนบ่
หาตัดออกแล้วฮัง
ฮังโลนแล้วครับ อุ้ย นั่นดิ
ถอย ถอย ถอยเด้อ
ถอยอีหยังล่ะ
ฮังมา ฮังมัน มันเหี่ยนเบิด โอ้ มีแม่เสยว่าเผาไปแล้วครับ แม่คือว่าเอางานมาเลย นี่ นี่ ป๋านี่
อย่าตี
เรียบร้อย
จังไดครับ
นี่คือง่าใหม่ อันนี้เมียนละบาด เมียนมัน เมียนมัน เออ เมียนมัน โอ้ย ล้ม มือกล้องก็ล้มนะครับ เรื่องนี้ มือกล้องมาตักเลย
โอ้ ลม ลม เปียกเบิดโอ้ โอ้ ลมครับพี่น้อง โอ้ย ลมลมลมครับลม แน่บ่เอาห้างมันบ่บัดนี้ โอ้ไปตีถิ่มไม่ซื้อ กำจัดครับกำจัด โอ้ ยังเหลือหลายครับภารกิจนี่เดี๋ยวไปต่อกันอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้เป็นอย่างนี้โกงยุ่งคุณยังวะเอาไปยุ่งก็ยุ่งขึ้น
ไปครับ
บ่อยากพาปลาเขาหน้าย่างออกไป
หอมคอนแท้ครับ หอดแล้วครับ อุ้ย มันจะได้พาปลาเขาได้นี่เขาไม่มีทางไปได้นี่ ผมอยู่ไกลๆนะครับพี่น้อง แต่ไปคนละทางครับรอบนี้
นี่ห้างห่างมันครับ
โอ้นี่ครับตีนะครับแตนล่ามครับแตนล่าม
ห้างใหม่ห้างยาวกว่านี้ครับ
อันนี้ห้างเก่ามันครับนั่นเหลือแต่
นี่
<coughs> ห้างใหม่แห่งจังแห้งครับ ต้นนั้นครับนั่นต้นต่อไป เพิ่นสิเอาเลยได้ครับนี่ ยัดใส่เลยยัด
เออมันลง
ไป
บ่นำไกลปานนั้นเด้อ บ่นำไกลปานนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปต้นพุ่นต้นพุ่น
มันบ่ไปง่ายได้นั่นต้นนั้น
ยาวแฮงได้ปลามัน ห้างยาวครับ
บ่แม่นว่าไปทำลายหม่องมันอยู่ครับ แต่ว่า เฮาต้องเอาออกเพราะมันเป็นอันตรายครับ
เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนามันลำบาก
แม่นเพราะว่าเวลาเฮามา
ก็บ่ได้
เวลาเฮามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานี่ครับ เฮามาใกล้บ่ได้เด้อครับนี่ ขนาดว่าอัน
ลุย
ห้วย
เอา
เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว ปุ๊บ ไป
ไป หล่นมาแล้ว หล่นมาแล้ว
หล่นนี่บ่หั่นน่ะ
หล่น
นี่แหละครับ แตนแตกฮังครับ มันคักกว่ามดแดงแตกครับนี่ ไปครับ ไปเบิ่งต้นต่อไปครับ เฮ้อ บ่ มาต้นที่สองครับพี่น้อง
ฝั่งนี้ก็มี
ต้นที่สอง ใช่ล่ะ
พูดอยู่ง่าใหม่ มันง่าของง่าใหม่
อุ้ย
แบบยาว
ไป
ฝั่งนี้ก็มีพี่
น้องพี่น้อง
พูดอยู่เทิง
เห็นบ่ครับ
อ้าว มันหลายฮังด้วยสาม
นั่นครับ นั่นนั่นนั่น
บอกตัวนั้นนี่ยาวแฮง
อู้ แตนล่ามครับพี่น้อง
พี่ฟังนี่ แม่หลายบันตัวนี้ นั่นน่ะ ตัวนั้นแม่หลายบัน
อู้ย มันจะซูมให้เบิ่งครับ นะครับ นั่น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  โอ้ย ใบไม้กะบัง เอาครับ บาดนี้ภารกิจต่อไป ไปยัดออกก่อน
เยี่ยน
ลุยแล้วครับ
ไปเลย เบิ่งน้ำมัน บ่ ฮัง
ใหญ่ออกเบิดแล้ว
อู้
ไม้อยู่หั่น
ไป ไป ไป
อู้
มันยังหลายฮัง
บ่ไหวครับ ไม้คาเกเรเลยครับ
เอาไว้แผงใหญ่เลย
กลับแล้วครับบาดนี้ ครับ เป็นจังได๋นะครับ
หาย
ฝั่งนี้เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้หาย
หาย
ฝั่งนั้นก็ตกลง เอา บอกพี่น้องทางไป
ไสละฮังมัน
อันนี้ โอ้ย กำลังสิเว้า เป็นจังได๋นะครับ ปะ
เมื่อยครับ
สรุปผลงานบ้าง
ก็ได้ 80% ครับ
ฮะ
ตัวนั้นมันมีอยู่หลายฮัง
โอ้ ได้หลายฮังเลย ฮังนี้ก็ฮังใหญ่
เป็นจังได๋ต่อครับ บาดนี้เฮาสิทำลายมันต่อบ่เลย
มื้อหน้าครับ มื้อนี้คือสิบ่ไหวแล้วครับ เมื่อยกับแล่น คันแทมันบ่เรียบ ก็จั่งว่าล่ะ แตนลามนั่นคือมันเป็นสิ่งธรรมชาติอยู่
ครับ
แต่ว่ามันอยู่คู่ควรกับมนุษย์บ่ได้ เพราะมันอยู่ไฮ่อยู่นา มันต้องอยู่ในป่าในดง จั่งต่อกับแตน ขนาดต่อกับแตนบ่ ต่อนี่เขายังเอาจากในป่ามาเลี้ยงอยู่บ้านก็มีคือกัน
ครับ
แต่ว่าอย่าไปกวนกับมันเด้อล่ะ ตัวมันก็ตอดคือเก่า ตัวนี้เฮาบ่ได้ทำลายธรรมชาตินะครับ
ฝากพี่ฝากน้องมันกดติดตามทางเพจนี่นะ
โอ้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
แจ๋ว channel
เดี๋ยวผมสิเอาตัวใหม่ๆมาให้เบิ่งอีก มีหลายอย่าง ฮอดปลาลงปลาไหลปลา โอ้ย กะปูกะเปือบ่อยู่นี่บ่ นี่ตัดหญ้าแล้ว บ่ต่ำกว่าเป็นกระสอบ
ติดตามได้ทางเพจด้วยครับดิ
ครับผม
แจ๋ว channel
แจ๋ว channel ครับ
ครับ
โอเค สวัสดีครับ
แจ๋ว
แจ๋ว